อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ตกลงเลิกหรือเปล่าคะกับมาริโอ
ค่ะ ไม่ไม่ค่ะไม่ได้เลิกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบต่างคนต่างยุ่ง แล้วก็ต่างคนต่างมีอะไรต้องทำอะค่ะของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ่อต่างคนต่างใช้เวลาเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่กิ๊บเคยบอกว่าโอ้เขาก็ทำงานหนักมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้คือพอเขาเริ่มพักเริ่มว่างเขาก็อยากจะอยู่กับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ลดสถานะลงหรือเปล่าคะกุ๊บกิ๊บหรือไว้เท่าเดิม
ก็จริงๆกิ๊บกับโอ้ก็เป็นเป็นคู่ที่มีความรู้สึกดีๆให้กันมาโดยตลอดนะคะ
อืม
เราเริ่มมาจากเพื่อนแล้วก็แล้วก็เป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็คิดว่าก็ความรู้สึกดีๆก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพียงแค่จะไม่ค่อยได้เจอกันแค่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็คนคบกันมานานๆมันก็จะต้องมีช่วงที่แบบว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหมคะเป็นแฟน
เออสำหรับกิ๊บยังเหมือนเดิมค่ะ อืม โอ้ยน่าจะ เป็นเดือนแล้วอะค่ะคือก่อนก่อนที่กิ๊บจะไป
อืม เกาหลี
เกาหลี
กับข่าวที่ว่าที่ว่ากับข่าว
เมื่อหลัง
ใช่ใช่
ที่ว่าเราไปตามแบบคุยกับมาริโอในกองหนังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไปพบเจอตามปกติอะค่ะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่า เพราะว่าโดยปกติแล้วกิมพูดอะไรก็เสียงดังเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เป็นคนโวยวายไม่งั้นคงไม่เป็นกรามอักเสบบ้า
อืม
มาริโอบอกว่าลดสถานะลงแล้ว
<laughs>
แล้วก็จะคุยกับคนอื่นก็ได้เขาไม่ซีเรียส
ค่ะ ค่ะอ๋อ ไม่คุยค่ะ
อืมแล้วมันมีข่าวว่าเรา
เรา
ค่ะ
ค่ะ
เออ
สำหรับเราล่ะคะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ได้ค่ะเพราะว่า
ถ้าโอ้ยลดเราก็พร้อมรับ
ก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังรักเหมือนเดิม
แสดงว่าเขาเป็นคนที่ลดแล้วเราไม่ลดเหรอคะเนี่ย
อืม
ไม่เกี่ยวค่ะ คือว่าบางทีอย่างที่กิ๊บบอกว่าคนเราพอคบกันมานานๆเนี่ย มันก็ต้องมีช่วงที่แบบอยากทำอะไรของตัวเองบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ว่ากิ๊บกับโอ้ก็ยังรักกันยังมีความรู้สึกดีๆให้กัน ไม่ว่าเป็นสถานะอะไรก็ก็ได้ทั้งนั้นอะไร
มี
ที่ไม่เจอกันแต่เรายังยังโทรคุยกันอยู่
อย่างเงี้ย ยังโทรคุยกันอยู่บ้างค่ะ
ทุกวัน
มีโอกาส
ไม่ไม่ทุกวันแต่ว่าก็ว่างก็โทรคุยกันไม่เป็นไร
มีโอกาสได้เปิดใจถึงเรื่องนี้มั่งไหมกิ๊บว่าตกลงเราความสัมพันธ์ยังไงกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ อจริงๆเปิดใจไหมไม่ได้ถึงกับคุยเปิดใจอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าให้มันเป็นเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ละกันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ผู้ใหญ่มีมีช่วยมีพูดอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ผู้ใหญ่ก็ปกติค่ะไม่ได้มีอะไร
มันมีข่าวว่าเราแบบคุยกับคนอื่นด้วย
อืมอ๋อไม่มีค่ะแน่นอน เพราะว่ากิ๊บเป็นคนที่ค่อนข้างอัปเดตทุกอย่างลงอินสตาแกรมตลอดแล้วก็ไปไหนก็คนก็น่าจะรู้ตลอดอะไรเงี้ยกิ๊บคิดว่าไม่ไม่น่ามีอะค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีอะไรคิดว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่า
มีข่าวกับเรื่องอนาถนักการเมืองค่ะ
แล้วดูเป็นตัวค่ะ กาโม
อ๋อ น้องเขาอายุสิบห้าเองนะคะ หนูยี่สิบห้าแล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นน้องค่ะ เป็นน้องที่ที่รักแล้วก็เออเอ็นดูน้องเขา
เรื่องนี้มาริโอเข้าใจเรา
ทำให้เขาเข้าใจผิดหรือเปล่า
เออหนูคิดว่าคงไม่ไม่แน่ใจอะค่ะไม่ได้คุยถึงเรื่องนี้ แต่คิดว่าไม่ใช่ค่ะ
มีเขาไม่เคยถามเรื่องนี้ไหมคะ
เออก็เคยเคยพูดประมาณว่าเออเป็นเพื่อนกันเหรออะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าโอ้ไม่ได้รู้จักน้องด้วย แต่ว่ากิ๊บรู้จักน้อง แต่ว่าไม่ใช่แน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วมีช่วงหนึ่งเราสนิทกับกาโม่ไปเที่ยวอะไรกัน
น้องมาก
ทุกวันนี้ก็ยังสนิทค่ะ ก็เจอบ้างแต่ว่าไม่ได้บ่อยค่ะก็ทุกครั้งเจอก็ยังโพสต์รูปลงถ้าไม่บริสุทธิ์ใจคงไม่คงไม่โพสต์
อืม
เมื่อกี้ไปเจอโอ้โอ้เขาเหมือนเขานอยแล้วก็เหมือนแบบเสียใจแล้วอะไร
ย
ค่ะอ๋อ
เงี้ยดูแล้วแต่ดูเหมือนเราเราเรายังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ยังเหมือนเดิม
ก็หนูหนูก็หนูก็รักเขาเหมือนเดิมไม่มีอะไรอ่ะ
เออ อืม
สถานะจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ปกติค่ะไม่มีอะไร
โอ้เขาบอกเขาอยากพักเรื่องรักเอาไว้ก่อนอยากทำงาน
ใช่เขาอาจจะทำงานเหนื่อยค่ะช่วงนี้คือเขางานเยอะมาก แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็ถ่ายหนังเหนื่อยมากอะไรเงี้ยก็ก็ถึงบอกว่าจริงๆคู่หนูเป็นคู่ที่คบมานานแล้ว
อืม
มันต้องมีช่วงแบบนี้บ้างเป็นเรื่องปกติ คือเราก็คือมนุษย์ปกติธรรมดาคนนึงเหมือนคู่รักอื่นๆทั่วไปอะนะคะ ก็เออมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่เป็นอะไรแบบนี้บ้างมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าหนูไม่ได้มีใครแล้วก็ไม่ได้มีที่มือที่สามแล้วก็ไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้ามีอะไร
คิดว่าเป็นเรื่อง
อืม
เข้าใจผิดมากกว่าไม่ใช่
เออถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจะเสียดายเวลาที่คบกันมาไหมคะ
ไม่ค่ะไม่เคยเสียดายเวลาที่อยู่กับโอค่ะ
บางทีเราไม่ได้เจอตั้งแต่สิ้นปีคิดถึงไหม
คิดถึงค่ะ แต่ว่าก็คุยโทรศัพท์กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เจอกันเลยเหรอ
ดูเหมือนเรากับโอ้จะตอบไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่โอ้เออ
อืมเพราะว่าคนเราก็คิดไม่เหมือนกัน มันไม่ได้เตรียมกันอะมันคือธรรมชาติอะนะคะ ใครคิดยังไงก็พูดแบบนั้น เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมกันอะคือเราก็ตอบเป็นแบบ
เออ
คือหนูต้องบอกว่าคู่หนูเป็นคู่ที่แบบจริงอะ เป็นคู่ที่คบกันจริง ๆ แล้วก็เปิดเผยมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่แปลกที่คนเราจะคิดไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าไม่ได้เตรียมกันมาเป็น pattern อะใช่ป่ะ
เราเสียใจไหมคะเพราะโอ้เขาตอบเหมือนเขาเลิก
ดู ดูเหมือนเขาจะ น้อยใจแล้วเรา
ไม่เป็นไรค่ะ มันก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
อืมแล้วเราจะปรับความเข้าใจกับเขาไหมหลังจากนี้
ก็เดี๋ยวคิดว่ามีเวลาก็คงจะได้คุยกันไปเรื่อยๆ คือเวลามันจะบอกทุกอย่าง มันก็จะค่อยๆรักษาทุกอย่างเอง
อืม ทำไมถึง
โอกาสกลับมาเหมือนเดิมแล้วคะนี่
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะสำหรับหนูใจหนูเหมือนเดิม
แล้วเราเปิดใจให้คนใหม่ไหมคะตอนนี้สถานะอย่างของที่เนี่ยจะเป็นลดสถานะด้วยหรือเปล่า
ไม่เปิด เออหนูไม่รู้นะ ปกติหนูก็ไม่ค่อยมีสถานะอะไร แต่ว่าหนูก็ยังเหมือนเดิมนะ หนูก็ยังโพสต์รูปเขาในอินสตาแกรมโปรโมทหนังให้หรือว่าก็ยังคุยยังเจออะไรหนูยังได้เหมือนเดิม
อืม
สำหรับเราโอ้ยังเป็นแฟนอยู่ไหมคะตอนนี้
เป็นค่ะ
อืม
อืม
เห็นว่าก่อนหน้านี้หมก ไม่สร้างไม่สร้างไม่เคยสร้างกระแสเลย
เออ
แล้วก็หนูจริง ๆ มันไม่ใช่ข่าวไม่ได้หลุดมาจากฝั่งหนูนะคะไม่ถึงว่าพวกหนูอะหมายถึงหนูกับโอ้ไม่ได้เป็นคนสร้างกระแสขึ้นมา
อืม
คือคนคิดกันไปเอง แล้วก็พูดกันขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็มาถามเราเราก็ตอบไปแค่นั้นเอง
เป็นเพราะว่าช่วงนี้เราอินอ่าลงอินสตาแกรมเหงา
เหงาเหงาเพราะเออตั้งแต่หลัง
เออคือจริง ๆ มันก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นแต่หนูเป็นคนที่แบบหนูกำลังจะเขียนหนังสือ ถ้าคนที่ตามอินสตาแกรมอยู่จะรู้ว่าหนูจะค่อนข้างเจ้าบทเจ้ากรหน่อย
อ๋อ
หนูกำลังจะเขียนหนังสืออะไรเงี้ยให้กำลังใจคนบ้าง หรือว่าบางทีก็มีความสุขบางทีก็คนทุกข์อะไรเงี้ยเราก็จะให้กำลังใจคน
อืม
คิดดูเหมือนเรากำลังจะทำทุกอย่างมันดีขึ้นเหมือนเดิมไหมคะเพราะว่าเราก็เหมือนโปรโมทเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
หนูทำเคยทำยังไงหนูก็ทำอย่างนั้นค่ะ
อืม
เหมือนเอาเออ
คิดว่าสักวันเขาจะใจอ่อน
เออ
เขาคงไม่ได้ใจแข็งหรืออะไรนะคะ โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้เป็นอะไรแต่บางทีคนเรามันต้องมีมุมติดกันบ้าง หรือว่ามันต้องมีมุมที่แบบ
อืม
อยากอยากจะคิดอะไรของตัวเองค้นหาตัวเองอะไรมันก็ต้องมีบ้าง มันเป็นเรื่องปกติ
เปิด
เก้าปีนี่มันจุดอิ่มตัว
ผู้จัดการคอมเมนต์ใต้ภาพคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มีคนมาให้กำลังใจ
อ๋อหนูว่าคนคิดกันไปเองค่ะพี่โชเขาไม่ใช่คนแบบนี้
อ่าฮะ
พี่โชเป็นคนน่ารักค่ะ
คือเหมือนเราจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่โอ้เลือกเลยประมาณนั้นไหม
ใช่
พร้อมน้อมรับ
เพราะเราเหมือนเดิมเราเหมือนเดิม
เก้าปีจะมีจุดอิ่มตัวไหมคะ
เอออันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะมันก็ต้องแล้วแต่เวลาเนาะแต่สำหรับกิ๊บกิ๊บก็ไม่ได้ถือตัวอะไรนะก็ปกติได้เวลา
ถ้าเราไม่อยากเลิกไหม
มันไม่ได้มันก็ยังไม่ได้ถึงกับเลิกค่ะไม่ได้คุยกันว่าจะเลิกหรืออะไร
อ่า
ก็ไม่ได้คุยกันถึงจุดนี้แต่ว่าไม่ได้คุยกันมากกว่าคือมันเป็นเหมือนแบบช่วงเวลาพักเบรก
เหมือนเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราเพิ่งแบบประกาศว่าคบกันเองอะไรนะแบบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายปีแล้วนะก็สองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม เป็นของ
มันก็เป็นเรื่องอย่างเงี้ยความรักมันก็ต้องมีแบบขึ้นขึ้นลงลงบ้างเป็นปกติเนาะใครจะมาแบบว่าหวานแหววตลอดมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้บ้าง
ดูเหมือนเราไม่
มี hurt ไหม
เสียใจแต่ในใจเราเป็นยังไง
มี hurt ไหม
คือหนูไม่ได้ hurt ไม่ได้อะไรเพราะหนูไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนไปหรืออะไรแล้วก็ข่าวที่ออกมามันก็ไม่ใช่ความจริงหนูคิดว่าหนูก็ไม่ได้หนีไปไหนหนูก็ยังอยู่วงการตรงนี้ทุกคนก็ยังจับจ้องดูหนูได้ตลอดเดี๋ยวก็จะรู้เองว่ามีอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่มีมีคนอื่นไหมโหหนูเดินออกไปใครๆก็มีมือถือถ่ายได้ง่ายจะตายถ้าหนูมีจริงๆ
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมคะมันอยู่ที่เรื่องที่ว่าคนอาจจะแบบคิดไปเองแต่งไปเองว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็บริสุทธิ์ใจก็
จริงๆเขาเป็นคนที่จะถอยห่างออกไปทำให้เราไม่ได้คุยกัน
ก็บอก
เขาบอกเราโทรคุยกันเลยเรื่องนี้เราว่าไง
หรือว่า
อืมหนูก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่ายังไงค่ะก็ปกติก็โทรคุยกันก็คุยกันเรื่องอื่น ไม่ได้คุยกันแบบถึงขนาดว่าแบบจะถอยห่างอะไร
อืม
เขาบอกว่าเราสองคนตกลงว่าจะลดกันแต่ไม่ได้ทะเลาะกัน
ขนาดนั้น ใช่ใช่ไม่ได้ทะเลาะกันก็คือให้เวลากันละกันมากกว่า
อืม ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ใช่ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็ความรักคนเราคบกันมานานๆนะคะมันต้องมีช่วงอะไรแบบนี้บ้าง
อืม อืม
เขาบอกว่าถ้า
ช่วงนี้นี่มันมานานหรือยัง ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้ค่ะ
หลังปีใหม่เลย
ใช่หลังปีใหม่ ก็หนูก็ปกติกับเขาตลอดนะคะ
เรา
เขาบอกว่าถ้าเกิดต่างฝ่าย
หนูก็ยังส่ง message เหมือนเดิมยังโทรหามีอะไรก็โทรหา
อืม
เขาบอกถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างมีคนใหม่เขาก็ยินดีเรา
แล้วโอ้ก็ยังโทรหา อ๋อหนูไม่มีค่ะ
แล้วถ้าตัวเขามีผู้หญิงเข้า
อืมยืนยัน
ก็แล้วแต่ค่ะถ้าเขาจะมีก็แล้วแต่จะ
มา
อืม
โอเค
งงละสิก็ไม่ได้เตรียมกันไงก็รู้สึกยังไงก็
<laughs> โอเค
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว